มาดูโปรเจกต์ต้นแบบก่อนนะ ตรงนี้ มีอะไรอีก อ่า picture box picture box ตรงนี้ วางอยู่ในตัว group box นะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มตัว group box มาก่อน แล้วก็เพิ่มตัว picture box ตามมาเนาะ group box แล้วก็ picture box นะครับ อ่ะ group box เนี่ยเราพิมพ์ตรง toolbox ได้เลย group group box อ่า ใน group box ก็จะมี อ่า ตัวนี้ ฟอนต์ประมาณไหน เอาเอาฟอนต์ อ่าลองเปลี่ยนฟอนต์ดูก่อนนะ แล้วก็ลากตัว picture box มาวางใน group box picture box นะ ลากมาวางในในนี้เลยแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ปรับให้เท่ากันแบบนี้ก่อนนะ ขนาดให้มันเท่ากันแล้วก็ค่อยมาเรียกอะไร dock in ตัวนี้นะ ตรงมุมนะครับ มุมของ picture box เนี่ย มุมบนขวาเนี่ย dock in parent container ให้เขาขยับตาม group box ตัวนี้นะครับ โอเค เราอาจจะปรับพวก border style ก็ได้นั้นตัวนี้นะ เนี่ย fix single นะ เห็นไหมค่า default ของเขาเป็นอะไร อ่า border border เนี่ย border style ของเขาเป็น none ใช่ไหมเมื่อกี้ เราปรับเป็นอะไรก็ได้นะ เลือกตามความต้องการมันเป็นการออกแบบเฉยๆนะครับ ผมเลือกตามที่เราชอบนะ อาจารย์เลือก fix single นะครับ อ่า ชื่อข้อความตรง group box นี้เราเปลี่ยนได้เลยเนาะ เป็น picture แบบนี้ครับ โอเค ก็อาจารย์จะพยายามวาง control มาก่อนเนาะ มีณตอนนี้เราได้แล้วตอนนี้ picture box หนึ่งนะ control ใดๆที่มันมีแค่ตัวเดียวอาจารย์จะพยายามไม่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 ตั้งชื่อเนาะ ยกเว้นว่าเราอยากจะตั้งก็ตั้งไปเลยเนาะ ตรงนี้อาจารย์ใช้คำเดิมไหม picture box หนึ่งครับ ต่อไปมาดูโปรเจกต์ต้นแบบนะ มีอะไรอีก ก็จะมีปุ่มเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็มีอะไรเนี่ย status strip นะครับ แล้วก็ open file dialog สำหรับการเลือกนะ ตัวนี้เลือกรูปภาพเนาะ อ่ะ เราเพิ่มมาเลยก็ได้นะ status strip กับ open file dialog อ่ะ จัดการเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเพิ่มปุ่มเนาะหกปุ่ม อ่า เดี๋ยวอาจารย์เลื่อนฟอร์มมาแบบนี้ก่อน อ่าใน status ให้มันอยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะ status เนี่ย status status strip ลากลงมาปุ๊บเขาก็อยู่ด้านล่างตรงนี้ เราปรับขนาดให้เหมาะสมนิดนึงตัวนี้ อ่า ได้แล้ว status นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ต่อไปเพิ่มตัว Open File ใช่ไหม Open File Dialog นะครับ วางตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นไม่ได้ตั้งชื่อนะ ใช้ Open File Dialog หนึ่งนะครับ คลิกขวาเลือก Line Up Icon นะครับ ให้เขาจัดระเบียบเนาะตรงนี้ อ่าต่อไปนะครับตรง Status Strip ตัวนี้เพิ่ม Label มาหนึ่งเนี่ย Status Label ปุ๊บ เราตั้งชื่อได้ตามต้องการเลยเนาะ อาจารย์ตั้งชื่อว่า Status นะครับ แบบนี้ Status จะมีไอคอนไหมนะครับ ถ้ามีไอคอนด้วยก็เพิ่มตัว Image นะอะลองกดดูปุ๊บ หา Image ของเราอ่าเมื่อกี้ Image ที่เราใช้กับฟอร์มนะนะครับใช้ไอคอนเดียวกันได้เนาะ แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนว่ามีไหมอ่าไอคอนไม่มี อาจจะต้องเพิ่มใหม่เนาะตรงนี้ใช้เนี่ยไอคอนตัวนี้ เราก็เพิ่มเข้ามาใหม่ไม่เป็นไรนะ เพิ่มมาใหม่เลยนะครับ ตรง image เนี่ย import project resource file import เข้ามาปุ๊บ แล้วก็เข้าไปหาไอคอนนะครับ ลองดูอาจารย์จะใช้ตัวนี้ all file ดูก่อน ลองใช้นามสกุล ไอ ซี โอ ดูก่อนว่าจะใหญ่ไปไหม ถ้าใหญ่ไปเราค่อยปรับมาเป็น สิบหก เนาะลองลองดูก่อนนะ ไอ ซี โอ ดูก่อนปุ๊บ โอเคปุ๊บอาจารย์คิดว่ามันมันไม่ได้ใหญ่เนาะกำลังกำลังดี ถ้าเราดูแล้วมันไม่ไม่สวยเนี่ยเราก็ปรับเป็นอะไรทำให้ดูเลยเนาะรูปภาพเนี่ย เนี่ยอาจจะใช้ตัว สิบหก ตัวนี้ อ่าเห็นไหมก็จะอ่าเลือกที่เราชอบแล้วกันอ่ะประมาณนี้เนาะข้อความนี่ก็ฟอนต์ก็อาจจะเปลี่ยนเนาะใช้ตัวหนานะครับ ฟอนต์นี้เนาะ เอช ยู เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ เนี่ยตรง for color น่าจะเป็นสีอะไรเนาะอ่าลอง steel blue นะครับอ่าเห็นไหมสี steel blue นะครับผมให้มันคล้ายๆกันกับตัวไอคอนนะครับอ่ะ status เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราได้ status strip แล้วก็ open file dialog หนึ่งนะครับ ต่อไปก็เพิ่มตัวปุ่มมา หก ปุ่มใช่ไหมจากจากจากต้นฉบับเมื่อกี้ เราก็ไปที่ toolbox แล้วก็พิมพ์เขา button อ่าตัวนี้นะครับ โอเค copy แล้ววางได้เลยเนาะ Ctrl C Ctrl V แบบนี้นะครับให้ครบ หก อันเนาะอ่าประมาณนี้นะครับแต่ที่นี้อาจารย์จะมาดูแล้วก็เซฟไปหนึ่งนะมาดูว่าเพื่อความรวดเร็วจะไปดูต้นต้นแบบเลยว่าปรับประมาณไหนมันสวยอาจารย์ดูก่อน ก็ฟอนต์มาดูตรงฟอนต์ อ่าตรงนี้ ก็เท่าเดิมเนาะ เนี่ยเป็นฟอนต์ตัวนี้นะครับ สิบนะครับสิบ แล้วก็ ขนาดของปุ่มเนี่ยอาจารย์ใช้ประมาณนี้ อาจารย์ copy ไปนะแล้วทำให้ดูนะครับ ไปที่โปรเจกต์ต้นแบบของเราต่อนะอาจารย์เลือกทั้งหมดปุ๊บไซส์เนี่ยอาจารย์วางไปแบบนี้ ปรับ ความกว้างหนึ่งหนึ่งศูนย์ ความสูงสี่สิบแบบนี้นะ แล้วก็ปรับฟอนต์เลยนะครับตัวนี้ ปรับฟอนต์ พิมพ์เข้าไป S E G ตัวนี้เลือกเป็นสิบอ่า regular นะขนาดปกติโอเคบายแบบนี้นะครับโอเค อ่าเราได้แล้วนะ control ต่างๆ ต่อไปก็แค่ทำให้มัน อ่าสวยงามแล้วก็ตั้งชื่อนะ ตัว ปุ่มเนี่ยมันต้องตั้งชื่อด้วยแล้วก็ตัว ข้อความ text ด้วยนะตัวนี้มันเป็น button หนึ่ง สองไม่ไม่ไม่สวยเนาะ อะไรก็ไม่สื่อความหมายเราก็จะเปลี่ยนนิดนึงมาดูต้นฉบับ browse clear add new save delete close นะครับอ่ะ browse ตัวนี้ browse นะครับ browse button ตั้งชื่อก่อน browse button อ่าแล้วก็ข้อความ browse อ่า browse ครับ ต่อไป clear button เนาะ สำหรับ clear รูปภาพใช่ไหมตัวนี้ clear button ตัวนี้อะไร add new button อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งชื่อเสร็จก็ตั้งข้อความด้วยนะครับ clear ต่อไป add new เพิ่มรายการใหม่ใช่ไหมตัวนี้ add new button add new button add new อ่าข้อความ text กับชื่อก็ให้มันสอดคล้องกันเนาะต่อไป save button นะครับสำหรับบันทึกเนาะ save button เปลี่ยนชื่อเสร็จมาเปลี่ยน text นะครับตามลำดับ save ต่อไป อันนี้น่าจะเป็นอะไร delete ใช่ไหม delete แล้วก็ close ใช่ไหมมาดูต้นฉบับ delete close นะครับผมอ่ะ delete สำหรับลบรายการก็ตั้งชื่อว่า delete button delete button ข้อความ delete อ่าตัวสุดท้ายจะเป็น close button สำหรับปิดฟอร์มนะครับ close button ข้อความบนปุ่มก็ close อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะทำการปรับแต่งตัว ไอคอนใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จัดวางประมาณนี้ก่อน